ไข่เจียวปูแปดสิบบาท
คือนุ่มมากเลยอร่อยมาก ทำไมอร่อยอย่างนี้วะ คนเฝ้าที่จอดรถเขาสงสัยว่าทำไมมากินข้าวเช้าจังบอกเขาหิวตั้งแต่ตีสอง เดี๋ยวไปกันเดินเนี่ยนิดเดียวเองนิดเดียวจริงๆนะมา อันนี้อันนี้คือถนนอะไรนะ
น่าจะเป็นถนนวิสุทธิกษัตริย์ด้านด้านหลังก้อยน่าจะเป็นน่ะ ขึ้นสะพานพระรามแปด
อ๋อ
ที่เห็นน่าจะเป็นสะพานพระรามแปด
เออแต่วันนี้รถไม่ค่อยติดมากนะตรงนี้ดูโล่งๆนะ เหมือนว่าหน้าร้านเขาอ่ะเป็นป้ายรถเมล์เลยแต่กล้องหันไปดูเด่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อยแบบทานข้าวแล้วขอถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะคะค่ะค่ะ
เชิญนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ
อ่ะตากล้องดูเมนูแล้ว
ไข่เจียวปูแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
อืม
อันนี้เหมือนร้านเจ๊ไฝป่ะ
<laughs> ไม่น่าเหมือนไม่น่าไม่น่าเหมือนไม่น่าเหมือน
ไม่รู้ใช่ไหมเออโอเค วันนี้จะกินกี่จาน
ไม่เราเอานี่เลยไหมเอาที่เป็นจานเด็ดแนะนำของร้าน
ก็คือเราจะกินเป็นกับใช่ไหมมันไม่มีราดข้าวใช่ไหม
คงมีแหละแต่กินเป็นกับดีกว่า
นั่นน่ะตรงตรงหัวตากล้องอ่ะเขาบอกว่า เขานำเสนออันนั้นอ่ะ ไม่มีกระดูกด้วยนะซี่โครงอ่ะทอดกระเทียมอ่ะ
สั่งอาหารเนี่ยครับเอาเอาอันนี้ไหมก้อยซี่โครงไม่มีกระดูกทอดกระเทียม
เออ
แล้วก็เอาเนี้ยไข่ไข่ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูต้องกิน
ครับ
ค่ะ
เลยใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วถ้าชอบทานตับก็
ตับ
เป็นตับทอดกระเทียมอย่างเงี้ยแต่ว่าลองสั่งซี่โครงแล้วก็โอเค
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ใช่
ต้มยำอีกสักอย่างนะคะ
เอาเอานี่ดีกว่าเอาอันนี้สตูลิ้นอ่ะ
สตูลิ้นหมู
อ่าสตูลิ้นหมูสตูลิ้นหมู
ค่ะ สามอย่าง
สตูลิ้นหมูโบราณ
อืม
เอาอีกสักสองอย่างไหมก้อยเอาอะไร
ก็ยังไม่ได้เห็นเมนูเลย
อื
<laughs> เดี๋ยวขอเลือกบ้าง
ม
แต่อันนี้จืดหมดเลยนะ
เอาจืดหมดเลยครับ
จืดหมดเลย
มีอะไรเผ็ดๆนะครับ
ไม่ไม่นี่เรายังไม่กินผักกันเลยนะเขาบอกว่าต้องผัก
มะระ มะระผัดไข่ผัดจับฉ่ายไหหลำ
เออ เขาบอกว่าต้องผักครึ่งหนึ่งนะ
ผัดจับฉ่ายไหหลำเหรอครับ
ผัดจับฉ่ายไหหลำก็จะมีวุ้นเส้น
เออเอาไปผัดจับฉ่ายไหหลำอ่า
เอาชอบชอบเคยกินเคยกิน
จับฉ่าย
เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ก้อยเขาดู
ได้ ได้ค่ะ
ไปแล้ว
อันนี้ไว้ทานกับสตูลิ้น
อันนี้เป็นชิคโชว์เหรอคะอ๋อโอเค
ค่ะชิคโช
โอ้น้ำจิ้มเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ซีฟู้ดก็ทานกับซี่โครงก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
เพียงเวลาไม่นานใช่ไหมแป๊บเดียวมาเร็วมาก
ฮะ เออ ยังไม่ทันตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย
ตั้งตัวไม่ทัน
<laughs> อันนี้ชิคโชว์อันนี้ซีฟู้ดแล้วก็จะมีน้ำปลาพริกกับซอสพริกนะคะเดี๋ยวคงจะต้องมามั่วๆนัวๆดูนะว่าไหนกินกับอะไรอันนี้อะไรอะตากล้องที่สั่งไปอะ
อันนี้กระดูกหมูป่ะซี่โครงหมูป่ะ
อ๋อที่เขาบอกว่าซี่โครงไม่มีกระดูกทอดกระเทียม
อ่าอ่า
อืมสุดยอดทำอาหารอย่างเกษตร จัดสรรปันส่วนว้าว
อันนี้ทางอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยสตอฮะ
สตูอันนี้สตู
สตูกับสตอ
อันนี้สตอสตูกับสตอ
โอ้นี่ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูดูดิ นี่เหมือนแบบพวกชีสเค้กเลยอ่ะ เคยเห็นป่ะชีสเค้กผิวแบบเขาจะมีความแบบเกรียมๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยโทนสีเขาจะน้ำตาลแบบนิดๆอ่ะ ทอดเก่งมากเลยอ่ะ ทำได้ไง
อันนี้อะไรครับ
ปลากระพงผัดแกงแดง
อ๋อ
อืมปลากระพงแกงแดง น่ากินเนาะโอ้อยากเฉาะอันนี้มากเลยอะค่ะดูดิ อุ้ยมันแข็งนะมันไม่ได้แบบแน่นเลยอะคือมันแน่นนะมันไม่ได้แบบดูดิดูความแบบ หนาของเขาแล้วดู เห็นควันไหมเห็นควันปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ควันฉุยฉุยเลยอะควันฉุยฉุยเลยอะ โหยังไม่หายข้องใจขอแบ่งเสี้ยวอ่า นี่ ดูดิน่ากินหอมด้วยนะหอมด้วยดู อืม กินเลยได้ไหม
เอาสิเอาเลย
หิวหิวมาก อืม โหอร่อย ไข่เจียวตรงผิวๆอ่ะมันจะมีความกรอบๆอ่ะกรุบๆนิดๆอ่ะเป็นไข่เจียวที่ไม่จืด เทหมดถ้วยเลย ไม่ต้องแบบขยักขย่อนไว้เนี่ยดูเดี๋ยวพี่ก้อยแบบ จะแหวกให้ดูนะคะคือปูเขาอะมันไม่ได้มาเป็นก้อนๆนะแต่มันมันเหมือนมันมันมาเฉลี่ยเฉลี่ยเกลี่ยๆกันทั่วทั้งไข่เจียวเลยน่าจะตีตีลงไปพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะไม่ได้โรยๆมา
ไม่ก้อยแต่ว่าอันนี้เขาร้านก็เป็นมิชลินนะแล้วเขาเปิดด้วยไข่เจียวปูแปดสิบบาทนี่ถือว่าโอเคมากนะ
อืม คุ้มมากเลย ข้างในนุ่มๆชอบจังหวะตรงเนี้ย มันจะมีความกรอบๆ แล้วมันไม่ได้ฟูๆเหมือนเวลาเราทอดไข่เจียวแล้วมันจะฟูๆกรอบๆอย่างนั้นใช่ไหม แต่มันจะเป็นผิวกรอบๆแบบ อร่อยมาก ตะกล้องอะน้ำลายไหลแล้วล่ะเดี๋ยวให้ตะกล้องกินสลับกันบ้างนะคะมา พี่ก้อยถ่ายฝั่งตะกล้องนี้มันอาจจะมีแสงแบบ คอนทราสต์มันจัดๆเยอะๆนิดนึงนะ อะ ตะกล้องไปไหนมาไหนก็ต้องสั่งไข่เจียวนะอืมต้องกินไข่เจียวตลอด
เห็นมันเห็นมันถูกดีแปดสิบบาทไข่เจียวมีรสนะ ไข่เจียวมีรสแต่เขาไม่ได้ปรุงมาแบบเข้มข้นมาก
อืม ใช่
เราว่ามัน มันต้องการน้ำจิ้มอ่ะ
แต่สำหรับก้อยอ่ะก้อย กินเปล่าๆได้นะเอาน้ำปลาพริกราดข้าวนิดนึงก้อยเป็นคนไม่ค่อยชอบกินซอสพริกมาก
เหรอ
เพราะรู้สึกว่าเราอยากได้รสชาติของวัตถุดิบมากกว่า คือไม่ใช่เราสองคนนะที่หิวข้าวกันแต่เช้า หลังตากล้องแล้วก็ด้านหลังพี่ก้อยอ่ะก็มีมากินกันแล้วนะเออ
นี่เรามาแบบตามระฆังเป้งเลยนะร้านเปิดเรามาเลย
เขาเปิดกี่โมงอ่ะเก้าโมงเออ
เปิดเก้าโมง อ่ะเดี๋ยวก้อยลองกินนี้
เออมาเมนูนี้นะ พี่ก้อยเป็นคนเลือกเองเพราะว่าเห็นติดอยู่ตรงข้างฝาโอ้โหนุ่มอ่ะ <laughs> ทำไมนุ่มจังเลยอ่ะมีความหอมเนยกระเทียมพริกไทย เขาใส่เนยป่ะ ถ้าเขาเป็นกุ๊กช็อปเขาน่าจะมีเนยนะแต่มันไม่ได้ความเค็มจากน้ำปลาหรืออะไรอย่างนั้นนะยังรู้สึกว่าเขาต้องมีใส่เนยไปอ่ะเชื่อเถอะเรามั่นใจว่ามี อืมคือนุ่มมากเลยอร่อยมากทำไมอร่อยอย่างนี้วะเป็นทอดกระเทียมที่อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวอยากให้ตากล้องลองกินอ่ะ มากๆเลยอ่ะ สองอันเนี้ยก้อยจะซื้อฝากน้องไอเดียนะคะ วันนี้ไอเดียเลิกเรียนเร็วด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องใช้น้ำปลาพริกแล้วนะเอาจริงแต่ถ้าใครอยากได้เผ็ดอ่ะเออขอนิดนึงดีกว่า ขอพริกขี้หนูนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว แต่มันเค็มเค็มอร่อยอยู่แล้วเค็มอร่อยอยู่แล้วแล้วข้าวเขาเป็นข้าวหอมมะลินะคะโอ้อยากให้อยู่แถวบ้านเราจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เป็นจานที่สองก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ อืม โคตรชอบเลยอ่ะหัวอร่อยมาก เดี๋ยวให้ตากล้องลองกินดู ตากล้องกินใส่ถ้วยเหรอไม่เอาใส่จานเหรอคะ
กินนี่แหละกินอย่างนี้แหละใส่ถ้วยเลย
อืม กินเป็นคนจีนเลยนะ
ต้องกินกับไข่เจียว อืม
เป็นไงเป็นไง
มันซี่โครงส่วนไหน
เคลิ้มเคลิ้ม
อืม
เคลิ้มเลยใช่ไหม
นั่นมันเป็นคือซี่โครงส่วนไหน
ไม่รู้ไม่รู้แต่กระเทียมอร่อยมาก
เนี่ยชิ้นชิ้นงานเขาแปลกมากเลย
อืม
มันซี่โครงส่วนไหนวะเนี่ย
อืม
นี่ดูมีมันมีมันติดหน่อยๆด้วยแล้วมันแบบ มันแบบมีความเกรียมๆอ่ะ
อร่อยมากๆต้องบอกเลย
แบบทอดผัดมาเกรียมๆอ่ะ
อืม
ทำไมมันนุ่มนะเหมือนเขาเอาไปเหมือนเขาเอาไปตุ๋นก่อนป่ะ
อืม
เหมือนเขาเอาไปแบบไปต้มก่อนมาผัดหรือเปล่าถ้ามันมาแบบผัดแบบเพียวๆเลยมันไม่น่านุ่มขนาดนี้นะ
อืม อืม อยากชวนลูกสาวมามากเลยนะน้องไอเดียชอบกินอาหารสไตล์จีนๆอย่างเงี้ย
อืม
มีเนยไหมเราก็ว่ามีเนยไหมนิดๆไหมรู้สึกเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนได้กลิ่น
มันบอกไม่ถูกอ่ะเหมือน จะเหมือนพวกไก่เค็มไหว้เจ้าอะไรมันก็ไม่ใช่นะ
เออคล้ายๆ
อืม
ไอตัวสามเกลอมันอะคล้ายๆเออแต่รสเขาจะหนากว่า
อืม
ถ้าไก่เค็มบางบางบางบ้านเขาจะเหมือนแบบว่าเขาจะคั่วแบบรสไม่ไม่เข้มข้นมากแต่อันเนี้ยรสเข้มข้นเลยอืม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะอืมอร่อยมากสมควรแก่รางวัลใช่ไหม
อืม
ไอเวลาเขาได้มิชลินเนี่ยคือเขาได้ทั้งร้านทั้งทุกเมนูใช่ไหมไม่ได้ได้เป็น เมนูเมนูใช่ไหม
ถามมาหลายร้านนะเขาบอกไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าได้อะไรใช่ไหม
อืมว่าได้ยังไงมาเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย
เออ
เจ้าของร้านเขาเองเขาก็ไม่รู้หรอก
อืม
อืมก็ลองนี้ดีกว่าจับฉ่ายไหหลำ
ก้อยชอบมากเลยนะไอไอจับฉ่ายที่เป็นแบบผัดๆอย่างเงี้ยคือชอบมากกว่าที่เป็นต้มๆอ่ะ คืออร่อย มันมีความผัดผัดคั่ว
อันนี้คนคนที่เขามารับออเดอร์เขาบอกนะว่าเขาพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย
ๆโอ้โห
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามันของโบราณแท้ๆเลยมันเป็นยังไง
เออไม่รู้อ่ะแต่เท่าที่เห็นน่ะในช้อนน่ะจะมีกุ้งแห้งละหนึ่งแล้วก็มีผัก
อันนี้เป็น
กวางตุ้งมีวุ้นเส้นมีกุ้ง รสไม่มีหวานเลยเค็มนำ
แล้วว่ามันอาจจะเป็นนี่ก็ได้นะเพราะสไตล์จับฉ่ายเนี่ยมันต้องไม่ต้องมันมันไม่น่าจะมีเนื้อสัตว์อะ
อืม
อันนี้มีปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรมาอะไรเงี้ย
เยอะมาก
เอ้ยนี่มีนี่ด้วยมีกระเพาะหมูด้วย
มีหมูด้วยค่ะ
เออนี่ใช่กระเพาะหมูเหมือนกระเพาะนะ
ใช่ใช่กระเพาะหมูหมึกกรอบแล้วก็หมูชิ้นหมูสดเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองกินกระเพาะดูว่าเปื่อยไหม โห เปื่อยอย่างแรงนุ่มหอม อืม เหมือนตอนพ่อตุ๋นให้กินเลยจะเปื่อยๆนุ่มๆอย่างเงี้ยอืม โหอร่อยอันนี้เป็นหมูชิ้น โหทำไมมีความสุขขนาดนี้ อร่อยมากเลย อร่อยจะรู้สึกอยากพาพ่อแม่มากิน เดี๋ยวให้ตากล้องลองกินดู
นี่นี่เราว่าเรามาเช้าแล้วนะ
อืม
ถ้ามันมีคนแบบเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
เออใช่
ตอนแรกมาถามเขาว่าว่าจอดรถที่ไหนเนี่ย
อืม
เขาถามว่าจะมากินวันไหนเขาตกใจนะแบบเฮ้ยต้องจองเหรอวะ
อ๋อเหรอ อ๋อเขาบอกว่าจะมากินวันไหนเออ
ตกใจนะชิบหายแล้วต้องจองเหรอ
อืม
แสดงว่าตอนเที่ยงนี่ใช้ได้อะคงคนแน่นอะ
อืมอืม ก็มีความรู้สึกว่านักท่องเที่ยวอ่ะเขาเปิดดูแบบไบเบิลแบบมิชลินอ่ะแล้วเขาก็ไล่กินไปทีละร้าน
อืม
ใช่ไหมว่ามันมีอะไรให้กินบ้างพวกมิชลินต่างๆเป็นไงเป็นไง
เค็มอ่ะมันได้มาจากเค็มกุ้งแห้ง
ใช่ป่ะ
อืม
เออ ไม่รู้ว่าพวกนี้เวลาเขาปรุงเขาใช้น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวเนอะก้อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เคย ไปถ่ายร้านข้าวต้มมาร้านหนึ่งเป็นข้าวต้มแบบตำนานอ่ะ
อืม อืม
ถามเชฟไงว่า มีวิธีเลือกใช้น้ำปลากับซีอิ๊วยังไง
อืม
เชฟเล่าให้ฟังว่าพ่อครัวเขาซิวอ่ะเขาบอกว่าถ้าจานไหนอ่ะ มันมีเป็นอาหารทะเลอ่ะ เขาจะใช้เป็นซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว เพราะมันจะไม่ทำให้อาหารทะเลมันคาวแต่ถ้าเกิดว่าจานไหนเป็นเนื้อสัตว์อะเขาจะเลือกใช้น้ำปลา
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดมันเป็นอาหารทะเลแล้วเนี่ยใส่น้ำปลาเข้าไปอ่ะ มันจะทำให้มันแบบ
อืม
มันจะมันจะเป็นแบบเหมือนชนกันอ่ะน้ำปลากับปลากับอาหารทะเลประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ว่าถ้าเกิดเราใช้ซีอิ๊วขาวอ่ะ กับอาหารทะเลอ่ะมันจะทำให้ความเค็มอ่ะมันนุ่มขึ้น
อืม
อันนี้เชฟบอกนะ
เชฟบอกใช่ไหมไม่ได้คิดเองเนาะ
เชฟบอก ไม่ได้คิดเอง
โอเค
<laughs> เพราะทำกับข้าวไม่เป็น
อืมอืมอืมอันนี้กินกับข้าวอร่อยนะ
อืม
รู้สึกว่ากินกับข้าวแบบคือได้เลยนะ
อันนี้นะแบบทรงแบบเหมือนเคยเห็นที่ชลทางชลบุรีอ่ะ
อืม
ก็จำร้านนี้ได้ไหม ร้านที่เขาทำเมนูลมพัดชายเขาอ่ะ
อืมจำได้
คล้ายๆนะดูซอสคล้ายๆนะเพียงแต่ว่าอันนั้นอ่ะเขาไม่ได้ใส่กุ้งแห้ง
อืม อืมอืม
อันนี้จะมีกุ้งแห้งแบบกุ้งแห้งเติมเข้ามา
อืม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  วุ้นเส้นกำลังดีด้วยนะไม่แฉะเกิน
อืมอืม
เราว่าไอ้ผัดจับฉ่ายเนี่ยมันน่าจะเป็นตำนานกุ๊กช็อปอีกเมนูหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ที่เราจะหากินได้ตามพวกร้านกุ๊กช็อปร้านข้าวต้มมีป่ะ
ไม่มีร้านพวกร้านกุ๊กกลับมันมีแต่ว่าเขาไม่ได้ประมาณแบบนี้อันนี้ที่บางที่บอกไงเขาเหมือนเขาแบบ
อืม
เขาดัดแปลงอ่ะลองอันนี้ไหมลองอันนี้ไหม
อืมได้นี่ถ้าไม่ทักเขายังจะกินอันเดิมอยู่นะเนี่ย
อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะลิ้นหมูฮะ
สสตูสตู
สตูลิ้นหมู
ใช่ค่ะ
อันนี้หน้าตาแบบกุ๊กช็อปมาก
อืม
เมื่อกี้พี่พี่ตุ่นนะพี่ตุ่นนะพี่ตุ่นเขาบอกว่าให้กินกับอันนี้ให้กินกับอันนี้ให้กินกับอันนี้อ่าไม่รู้อะไร
พี่ตุ๋น ชิคโชว์ แต่ก่อนกินกับชิคโชว์อ่ะขอกินแบบ ยังไม่ได้ใส่ก่อนได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวยกให้ทุกคนดู นี่เลยเนาะ โห อร่อยมาก รสมือดีมาก เนี่ยคือเขาจะมีถั่วลันเตาหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ มันจะได้รสของไอ้ซอสมะเขือเทศที่อยู่ในน้ำซอสเขาอะนะคะแต่มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาปรุงรสมา เดี๋ยวเราลองมา ด้านชิคโชว์ดู มันน่าจะเจ๋งเลยอ่ะเพราะเขาอุตส่าห์แนะนำขนาดนี้ชิคโชว์ชิคโชว์ตะกล้องดม อืม อื้อหือ โคตรใช่เลยอ่ะ โคตรใช่เลยอ่ะ เหมือนแต่งตัวสวยๆมาแล้วยังขาดเครื่องประดับอ่ะต้องใส่เข้าไปอ่ะ โหดีมาก ตายตายแบบอร่อยอย่างเงี้ย จริงๆน่าจะชวนน้องไอเดียมา <laughs> เพราะน้องไอเดียจะชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือ โหแนะนำเลยใส่ชิคโชว์นี่คือแนะนำเลย แนะนำเลย เป็นฟีเจอร์ที่ต้องมีเลยนะอันเนี้ย คือได้เลยอ่ะ อืม ไม่โชว์ไม่โชว์
ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอน อร่อยขนาดนี้จานนี้ตากล้องกินแล้วรบกวนเก็บอารมณ์ด้วยนะคะ
ทำไมมันนุ่มมากเลย
มันอร่อยมาก
เดี๋ยวเลือกชิ้นแบบขนาดพอมาอ้านี้ดีกว่า
แต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตากล้องจะชอบกินอะไรที่มันมีความเปรี้ยวนำหรือเปล่าแต่มันไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดนะมันเป็นความเปรี้ยวแบบ ซอสปรุงรสที่มันอร่อย เป็นไงตากล้อง
ไอ้ลิ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนุ่มอยู่แล้ว
เนอะ
แต่ได้อารมณ์เหมือนแบบเหมือนซอสพวก ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูสับอ่ะเรียกก๋วยเตี๋ยวหมูสับอ่ะ
ใช่ ใช่
ที่เป็นราดคล้ายๆราดหน้า
ที่คล้ายๆราดหน้าเออจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืมใส่หมูสับอ่ะ คือดูน้ำซอสของเขาอ่ะเหมือนใส่แบบ สไตล์เหมือนใส่แป้งมา เออมันจะมีความหนืดๆหน่อยๆอะนะแล้วก็อมคืออมเปรี้ยวอมหวานเนี่ย
แต่แนะนำเลยนะตากล้องคือให้ใส่ชิคโชว์
เอาเหรอ
เออก็ตะกี้ลองกินกับชิคโชว์ดูคือเด็ดมาก
อ่ะเดี๋ยวลอง พริกโฉมันจะไม่เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวป่ะ
ไม่รู้ลองดูดิมันก็แบบมันก็พูดไม่ถูกอะนะตอนแรกยังเข้าใจว่าซอสมะเขือเทศแต่มันเหมือนมันเปรี้ยวอยู่แล้วใช่ป่ะใส่ชิคโชว์เข้าไปมันก็จะยิ่งเปรี้ยวดิแต่มันเป็นความเปรี้ยวที่คนละมิติอ่ะ
อืม อืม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 
เออ ใช่ไหม
อืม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 อร่อยเลย
อร่อยใช่ไหมแปลกเลยนะ
อร่อยพริกโฉแล้วอร่อยเลย
มหัศจรรย์เออคือแบบ
อืม คือพริกโฉใช่ไหม
ชิคโชว์ เอาเป็นว่าอร่อยกว่ากินกับขนมจีบ
เหมือนจะไปปรุงอะไรเพิ่มเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หืม กลิ่นมันไม่เหมือนจิ๊กโฉที่ใส่ในขนมจีบอ่ะ
อืม
อืมเหมือนเหมือนเขาน่าจะไปปรุงอะไรเพิ่มนะ
ใช่เหรอ
อืม
ขอลองดูดิ เพราะว่ากินชิคโชว์มาตั้งแต่เด็กแล้วครอบครัวคนจีน ใช่
อืม
คิดว่าปรุงเพิ่ม
อืม
อืมไม่ไม่เหมือนมีเหล้าจีนนิดนึงป่ะ
อืมอืมมีกลิ่นเหล้าจีนมีกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นเครื่องยาจีนนิดๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่ไม่ใช่ชิคโชว์ล้วนๆน่ะ
อืมอืมอืม
คืออร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวต่อจานนี้ไหม
อันไหนเอออันนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปลากระพง
ปลากระพงทอดผัด
พริกแกงแดง
พริกแดงอ่ะ
พริกแกงแดงไหนดูสิดูจาน
นี่ปลากระพงทอดมา
อืมชิ้นใหญ่จัง
แต่เหมือนหนังปลาจะตัดไม่ออกเดี๋ยว
อืมชิ้นใหญ่อยู่เนาะ เผ็ดปะ
หืม
หรือออกหวาน
คือปลาที่เขาให้มาเนี่ยมาแบบก้อนแบบก้อนไม่เล็กนะ
อืม
มาเป็นก้อนๆแบบ แบบบึกบักบึกบักทั้งนั้นเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
จากสไตล์แบบไหหลำนะหน้าตาอย่างเงี้ยนะดูเหมือนเผ็ดนะแต่กินกินมาหลายร้านแล้วไม่เผ็ด
อืม เออแต่ไม่เผ็ด เออแต่บางร้านน่ะถ้าทำพริกแกงแดงอ่ะบางทีก้อยกินน่ะ ก็จะมีความรู้สึกถึงความขมปลาๆนิดนึงอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าว่าเขาทำไม่อร่อยนะมันอาจจะเกิดจากตัวพวกสมุนไพรหรืออะไรต่างๆวัตถุดิบอ่ะที่เขาใส่มาเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไหมขมปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เผ็ดด้วย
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 ของกินจานนี้เลยได้ไหมอ่ะรอนานแล้วอะเพราะว่าชอบกินมากเลยสตอ ถ้าร้านไหนมีสตอพี่ก็จะ จองไว้เลยหนึ่ง อุ้ยสตอผัดสตอกะปิเขาอะเครื่องเยอะมากเลยดูดิ มีอันนี้ด้วยอะพริกชี้ฟ้า มีต้นหอมด้วยอะทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้เนี่ยพริกแกง แต่พี่ก้อยสั่งแบบเขาเรียกว่าใส่กุ้งนะแล้วก็มีเห็ด
เออแต่นี้แปลกนะใส่ต้นหอมมาเป็นดุ้นเลย
เออแล้วเนี่ยดูดิ ใส่พริกมาด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มีพริกแกง กะปิด้วย ทำไมต้องเยอะอย่างนี้ เป็นความชอบส่วนตัวของเขาป่ะ อร่อย แต่ ไม่ได้หอมกะปิเหมือนร้านใต้อะ ที่เขาจะมีความแบบหอมกะปิ ใต้แบบเตะจมูกเลยอะเดี๋ยวให้ตากล้องลอง ตากล้องเลือกเลือกอะไรคะเลือกอะไร
หาสตอหาสตออยู่
ใช่ไหมใช่ไหมอย่างที่ก้อยพูดไหมตะกี้เนี่ย คือกะปิเขาจะไม่ได้มีความ กลิ่นแรงอ่ะก้อยว่าเขาตั้งใจเลือกอย่างนี้นะเพราะเขารู้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวกับคนจีนป่ะ
คล้ายๆกับทุกจานที่กิน
อืม
คือเขาจะ ไม่ได้พุ่งแบบพวกอาหารไทย
เออ
ออกแบบเหมือนหนาๆนวล
เออ อันนี้มีคนจองไว้เหรอคะโอ้โห
เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
ๆปกติ ปกติสแกนจ่ายได้ไหมครับ
สแกนจ่ายได้สแกนไหม
อ๋อไม่ไม่ครับถามดู
เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยสี่สิบ
อืมกำลังดีนะเออถือว่าโอเคแหละ
อืม
นั่นแหละเขาเก่าแก่เลย
เหรอ
เกียร์ไทยกี่
แล้วเราจอดรถตรงนี้แล้วเราเดินไปทานได้ไหม โรงแรมเขาให้ป่ะ
โรงแรมว่าถ้าเราจอดถ้าเรากินกาแฟเราก็จอดในวัดตีไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อไปจอดในวัดตีเหรอแล้วเดินย้อนมา
เออ แล้วเดินไปนิดเดียวข้ามถนนมาก็ถึงแล้ว
อ๋อไอ้สี่แยกคืออยู่ใต้อยู่ตรงใต้สะพานนั้นใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้ะเราจอดวัด
มา
สวัสดีค่ะค่ะ
ตีดีกว่าสวัสดีจ้ะขอบคุณมาก
ค่ะ
จอดวัดตีแล้วก็เดินข้าม
ค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
รอบหน้าชอบพาน้องไอเดียมาด้วยนะคะ
อ๋อ เอาไปฝากเอาไปฝากได้ค่ะเดี๋ยวพามาค่ะขอบคุณค่ะ นี่ป่ะร้านนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
โอเคโอเค
นั่งหน้าเลยก้อยนั่งข้างหน้าเลย
โอเคโอเค เราเคยไปกินโกปีเยไทกี่ตรงเสาชิงช้าอันนี้เป็นสาขาแรก ก้อยก็เพิ่งรู้นะแต่หลายคนคงรู้หมดแล้วนะ
อ๋อนี่ นี่เป็นต้นกำเนิดใช่ไหม
เออใช่ คือครอบครัวใหญ่อะเนอะมีลูกหลานเยอะอะก็แตกกันออกไป
ก็วันนี้น่าจะพอตรงนี้ดีกว่าคิดว่าวิดีโอน่าจะยาวพอสมควรแล้ว
อืมอืมก็เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าดูว่า จะไปกินร้านอะไร
อ่ายังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้จริงๆค่ะ วิดีโอนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆนะคะ